สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ Sayrung กำลังมุ่งหน้าจะไปสวนมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญนะคะ ระหว่างทาง Sayrung ก็ตามเก็บภาพความงดงามแห่งธรรมชาติค่ะเนี่ยค่ะ ประมาณช่วงช่วงต้นเดือนพฤษภาคมจนถึงประมาณกลางเดือนมิถุนายนนะคะ คนนี้เลยค่ะ ราชินีค่ะ ราชินีคืออะไรรู้ป่ะนี่ค่ะหางนกยูงต้นนี้เป็นสีแดงนะคะ หางนกยูงสวยมาก ออกดอกเขาจะออกดอกตั้งแต่ต้นพฤษภาจนถึงประมาณกลางมิถุนาก็จะเริ่มโรยนะคะ แต่ว่าช่วงที่เขาสวยที่สุดเนี่ยก็จะเป็นช่วงประมาณกลางพฤษภาค่ะ อันนี้คือวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะคะ Sayrung ก็ถ่ายตามทางไปเรื่อยๆที่เขาปลูกนี่แหละค่ะ เพราะว่า Sayrung ยังไม่ได้ปลูกแต่ Sayrung บอกเลยว่าเขาสวยมาก Sayrung หลงไหลมากเลยค่ะ แล้วตอนนี้ Sayrung กำลังเก็บสะสมเมล็ดพันธุ์หางนกยูงเพื่อที่จะเพาะจำหน่ายนะคะ เบื้องต้นตอนนี้ Sayrung มีสีแดง มีสีส้มแสด มีสีส้มเหลือง แล้วตอนนี้ Sayrung กำลังตามหาสีเหลืองอยู่ค่ะ ตอนนี้เท่าที่ Sayrung รู้จักคุณหางนกยูงโดยการสังเกตได้จดตามในระหว่างการเดินทางของ Sayrung นะ Sayrung บอกเลยว่าเนี่ยค่ะสีแดงนะคะ แล้วก็มีสีส้มแสด แล้วก็มีสีเหลือง เอ้ย แล้วก็มีสีส้มเหลือง แล้วก็มีสีเหลืองค่ะ Sayrung เข้าใจว่าตอนนี้ที่ Sayrung รู้จักเขาและเห็นเขานะ ในถนนทางมานครนายกเนี่ยก็คือประมาณสี่สายพันธุ์ค่ะ มีสีแดง สีส้มแสด ส้มเหลือง แล้วก็มีสีเหลือง ตอนนี้ Sayrung ได้เมล็ดพันธุ์มาแล้วสามต้นก็คือสีแดง สีส้มแสด สีส้มเหลือง ตอนนี้ Sayrung เหลือสีเหลืองที่ยังไม่ได้เมล็ดพันธุ์มานะคะ เบื้องต้น Sayrung จะเพาะต้นหางนกยูงขาย ใครสนใจสั่งซื้อต้นหางนกยูงจาก Sayrung ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ สี่ หก สี่ หนึ่ง เก้า แปด นี่คือความงดงามของหางนกยูงสีแดงค่ะ สวยมากค่ะคุณค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ธรรมชาติ ขอบคุณท่านเจ้าของบ้านที่ปลูกไว้ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ